ทุกคนเคยเป็นไหมครับ พยายามสุดตัว แต่ก็ยังไม่ได้ผลลัพธ์เท่าที่หวังไว้ ในขณะที่บางคนเนี่ยแม่งแทบไม่ต้องพยายามอะไรมากมายเลยฮะ แต่กลับประสบความสำเร็จได้ง่ายมาก เรื่องนี้มันมีคำอธิบายนะเว้ย อ่ะ มาฟังกัน คือผมเนี่ยอยากให้พวกคุณเนี่ยลองนึกถึงช่วงเวลาที่คุณเครียดดูนะครับ เพราะอาจจะเป็นเพราะว่าคิดมากเกินไปจนไม่กล้าตัดสินใจ หรือทำอะไรหลายอย่างพร้อมกันจนเหนื่อยล้า แต่กลับไม่ได้อะไรเลย แม่งโคตรน่าเบื่อเลยใช่ไหมฮะ อ่า แต่วันนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีที่ทำให้คุณเนี่ยคิดให้น้อยลง ทำให้น้อยลง แต่ได้มากขึ้น ด้วยหลักการที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังที่เปลี่ยนชีวิตคนมาแล้วนับไม่ถ้วน เออ แล้วมันเป็นยังไงล่ะ มาครับ ผมอยากให้พวกคุณเนี่ยลองตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกจากชีวิตดูก่อนนะครับ คำว่าคิดน้อยเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าไม่ได้คิดอะไรเลยนะ บางคนเนี่ยอาจจะคิดว่าคิดน้อยคือการใช้ชีวิตแบบไร้สติ ไม่มีการวางแผน แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันหมายถึงตัดสินใจให้น้อยลง โดยโฟกัสแค่สิ่งที่สำคัญจริงๆเท่านั้น ยกตัวอย่าง case study ก็ได้ครับ อย่างสตีฟ จ็อบส์และมาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก สตีฟ จ็อบส์และมาร์ค ซักเกอร์เบิร์กเนี่ยเขาเลือกใส่เสื้อผ้าเดิมๆทุกวัน เพราะพวกเขาเนี่ยไม่ได้อยากเสียพลังงานไปกับเรื่องเล็กๆน้อยๆ ลองนึกดูนะครับว่าทุกวันเนี่ยคุณต้องเสียเวลาไปกับอะไรที่ไม่จำเป็นบ้าง เช่น การคิดมากเรื่องที่ไม่สำคัญ หรือกลัวว่าคนอื่นจะมองคุณยังไง ผมเลยมีสามวิธีฝึกการคิดน้อยแต่ได้ผลมาก มีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งครับ ใช้กฎ แปดสิบ ยี่สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสิ่งที่คุณทำให้ผลลัพธ์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือตัดสิ่งที่ไม่สำคัญออกไป สอง ทำ to do list แค่สามข้อ อย่าพยายามทำทุกอย่างในวันเดียว เลือกแค่สามอย่างที่สำคัญที่สุด ข้อที่สามครับ ตัดสินใจเร็วขึ้น หรือในภาษาอังกฤษนะครับ fast decision making อย่ามัวแต่คิดนานเกินไป ตัดสินใจให้เร็ว แล้วเดินหน้าต่อไป ผมขอถามคุณนะครับ มีอะไรในชีวิตบ้างที่คุณสามารถตัดหรือลดการคิดลงได้บ้าง ผมจะปล่อยให้คุณคิดสักห้าวินาทีนะครับ หวังว่าจะมีคำตอบในใจกันอยู่แล้วนะครับ ต่อมาครับ ทำให้น้อยลง แต่ทำให้ดีขึ้น ทำน้อยเนี่ยไม่ได้หมายถึงขี้เกียจนะครับ แต่มันคือการเลือกทำเฉพาะสิ่งที่จำเป็น และสำคัญจริงๆ เปลี่ยนจากทำเยอะเป็นทำให้มีประสิทธิภาพ คนที่ทำงาน สิบ ชั่วโมงต่อวันเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะประสบความสำเร็จมากกว่าคนที่ทำแค่ สี่ ชั่วโมงนะครับ ความลับคืออะไรครับ ทำให้น้อยลงแต่ให้มีคุณภาพมากขึ้น ทำน้อยแต่ได้มาก อ่า นี่แหละ keyword มัน ลองใช้หลักการ Deep Work ดูครับ แทนที่จะทำแบบ multitasking ลองใช้วิธี Deep Work ดูครับ คือทำงานแบบโฟกัสเต็มที่ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง แบบไม่มีสิ่งรบกวน คุณจะได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าการนั่งทำงานไป หรือเล่นมือถือไปทั้งวัน ซึ่งมันก็จะมีตัวอย่างแนวคิดนี้นะครับกับคนที่ประสบความสำเร็จมาแล้ว นั่นคือบิลเกตนั่นเองครับ คือบิลเกตเนี่ยเขาก็จะใช้วิธี Think Weeks ครับ คือตัดตัวเองออกจากโลกภายนอกเพื่อโฟกัสครับ แล้วก็ยกตัวอย่างอีกคนก็ได้ครับ อย่างป๋าวอร์เรนบัฟเฟตก็ได้ครับ คือป๋าแกก็จะลงทุนเฉพาะสิ่งที่เข้าใจและมั่นใจจริงๆ แล้วผมขอถามพวกคุณอีกสักนิดนะฮะ ตอนนี้เนี่ยคุณกำลังเสียเวลาไปกับอะไรที่ไม่จำเป็นอยู่บ้าง มีอะไรที่คุณสามารถทำให้น้อยลง แต่ให้มีคุณภาพมากขึ้นได้บ้าง ผมให้เวลาคุณตอบในใจ สิบ วินาที เริ่มเลยครับ หวังว่าจะมีคำตอบในใจกันอยู่แล้วนะครับ ต่อมาครับ ได้มาก ทำไมการทำให้น้อยลงกลับให้ผลลัพธ์ที่มากขึ้น ยิ่งทำน้อยยิ่งได้มาก ฟังดูมันย้อนแย้งนะฮะ แต่มันเป็นเรื่องจริงทั้งนั้นเลย เคยสังเกตไหมครับว่าคนที่รวยและประสบความสำเร็จเนี่ย มักจะไม่ใช่คนที่ทำงานเยอะที่สุด แต่เป็นคนที่รู้ว่าอะไรสำคัญ และโฟกัสกับมันเต็มที่ ยกตัวอย่าง case study ก็ได้ครับ อย่างเจฟเบซอสกับ Amazon เจฟเบซอสสร้าง Amazon โดยใช้หลักการ Focus on the big picture คือไม่เสียเวลาไปกับเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่โฟกัสแค่เรื่องใหญ่ เช่นอะไรครับ การทำให้ Amazon เป็นแพลตฟอร์มที่คนใช้ง่ายที่สุด โดยเขาเนี่ยจะใช้หลักการ least but better แทนที่จะพยายามทำทุกอย่างให้ได้ ลองเลือกทำเฉพาะสิ่งที่คุณทำได้ดีที่สุด แล้วคุณจะประสบความสำเร็จมากขึ้น ผมก็มีคำถามชวนคิดให้เพื่อนๆได้ตอบกันในใจอีกเหมือนเดิม ถ้าคุณสามารถเลือกทำแค่ หนึ่งถึงสอง อย่างที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณได้มากที่สุด คุณจะเลือกทำอะไร ให้เวลาตอบ สิบ วินาที เริ่มครับ หวังว่าจะได้คำตอบในใจกันอยู่แล้วนะครับ สรุป สาม หลักการสำคัญครับ หนึ่ง ครับ คิดน้อย คือตัดเรื่องที่ไม่สำคัญออกไป สอง ทำน้อย คือทำเฉพาะสิ่งที่สำคัญ และทำให้มีประสิทธิภาพ สาม ได้มาก คือเมื่อโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญ ผลลัพธ์ที่ดีจะตามมาเอง ถ้าวันนี้เนี่ยคุณอยากเปลี่ยนชีวิต ลองเริ่มจากการคิดน้อยลง ตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป แล้วโฟกัสแค่เรื่องสำคัญ แล้วคุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงมหาศาล Work smarter not harder คิดให้น้อยลง ทำน้อยแต่ได้มาก เพราะคุณเลือกโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญจริงๆ